ตือนน้องๆ dek68 ที่ใช้คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ 2 A level นะครับ ปีนี้เนี่ยคะแนนเฟ้อมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีสถิติค่าเฉลี่ยคะแนนตัวนี้นะครับสูงถึง 34 คะแนนเลย ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ คะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนเนี่ยถึง 7.7 คะแนนเลยนะครับถามว่าสาเหตุมาจากอะไร ตอนแรกเนี่ยพี่แปลกใจมากๆ เพราะว่าพี่เคยพูดไปแล้วนะว่าคณิตศาสตร์ 2 ปีนี้ถ้าเฟ้อก็เฟ้อแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง เพราะว่าข้อสอบความยากง่ายพอๆกันกับปีก่อน แต่ปรากฏว่านะครับปีนี้เนี่ยมีการให้คะแนนฟรี อันนี้พี่คาดเดาเอาเองนะ เพราะว่านะครับจากแถลงการของทปอล่าสุดตัวนี้เนี่ยเขาแค่ชี้แจงว่านะครับข้อสอบเนี่ยมีปัญหาอยู่ 2 ข้อด้วยกันก็คือข้อ 4 แล้วก็ข้อ 9 นะครับ ซึ่งนะครับพี่ก็เลยลองไปดูไฟล์ข้อสอบดูนะครับ ปรากฏว่าไอ้ข้อ 4 ข้อ 9 ตัวนี้ที่พี่เคยเฉลยไปเนี่ยมันเป็นข้อสอบที่เกินหลักสูตรนะครับ ทั้งข้อที่เป็นเรื่องสัจจานิรันดร์นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เป็นเรื่อง domain range นะครับ ซึ่งพี่ก็มองว่านะครับการให้ฟรีจริงๆมันก็ทำได้ แต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แล้วถามว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุยังไง ก็คือมันจะส่งผลกระทบตามมาตอนนี้เนี่ยแหละ ก็คือทำให้คะแนนเนี่ยมันเฟ้อขึ้นไปนะครับ อย่างให้คะแนนฟรี 2 ข้อเนี่ยต่ำๆเลยก็ 6 คะแนนนะครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยไม่แปลกครับที่ค่าเฉลี่ยปีนี้มันจะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมันไม่ได้สูงขึ้นจากธรรมชาตินะครับ มันสูงขึ้นแบบผิดธรรมชาติมาจากเรื่องการให้คะแนนฟรีเนี่ยแหละนะครับ แต่ถามว่าข้อสอบคณิตศาสตร์2เนี่ยมีปัญหาอยู่แค่ 2 ข้อหรือเปล่า พี่พูดตรงๆเลยนะว่าไม่ใช่ ข้อที่เกินหลักสูตรเนี่ยมีอยู่อีก 2 ข้อแน่ๆเลยก็คือข้อ2นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือข้อ 30 นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทปอตัดสินใจแบบนี้พี่มองว่ามันเป็นการลักลั่นเหมือนกันนะครับ ว่าบางข้อก็ให้บางข้อก็ไม่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอยากให้มีการแถลงมาอย่างเป็นทางการด้วยว่า สาเหตุที่ให้คะแนนฟรีเนี่ยเพราะอะไรนะครับ แล้วก็อยากให้ออกมาขอโทษน้องๆด้วยนะครับว่าทำไมข้อสอบปีนี้มันถึงออกเกินหลักสูตรนะครับทั้งๆที่จริงๆเนี่ยมันมีบทเรียนมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีการปรับปรุงเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการยอมรับด้วยว่ามีการออกข้อสอบที่เกินหลักสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นแถลงการล่าสุดมาเนี่ยก็ยังงงๆอยู่เลยว่าสรุปแล้วให้คะแนนฟรีหรือไม่ได้ให้คะแนนฟรีนะครับ